zorofootball วันนี้จะพามาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้ครับที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซน่อลครับ สำหรับคู่นี้ครับจะเป็นบิ๊กแมตช์จะเป็นการพบกันของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับหนึ่งจ่าฝูงครับเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับทีมอันดับสองรองจ่าฝูง เจ้าบ้านแมนซิตี้ครับฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับชนะรวดสี่นัด ยิงไปแล้วสิบเอ็ดประตูครับเสียสามประตูในขณะที่อาร์เซนอลก็ฟอร์มดีเช่นกันครับแต่ดันไปหลุดเสมอกับไบรตันหนึ่งนัดทำให้มีสิบคะแนนอยู่ในอันดับที่สองครับ คู่นี้เป็นการดวลกันโดยตรงของจ่าฝูงและรองจ่าฝูงครับหากเจ้าบ้านชนะจะสามารถทำแต้มฉีกหนีออกไปได้ครับ แต่หากทีมเยือนชนะจะแซงขึ้นจ่าฝูงทันทีครับ ส่วนความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านครับ เกมนี้ครับแมนซิตี้จะไม่มีออสการ์บ๊อบและนาธานาเก้ครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนที่เหลือครับฟิตพร้อมทุกคนทุกตำแหน่งครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับ วันนี้อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าครับเกมนี้จะขาดผู้เล่นหลายคนครับทั้งมิเกลเมริโน มาร์ตินโอเดนการ์ดทาเคฮิโร่โทมิยาสุ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็คีแรนเทียนี่ครับ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้ครับ แมนซิตี้ครับจะมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นแอนเดอร์สัน สี่ประการหลังจะเป็นลิโก้ลูอิส มานูเอลคันจี้ลูเบนดิอาสยอสโกกวาดิโอ ส่วนกลางรับครับจะเป็นโรดี้ สี่กองกลางตัวรุกครับจะเป็นซาวินโยเบรนาโดซิลวาเควินเดอบรอยแล้วก็แจ็คกิลิตครับ และหน้าเป้าจะเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดรายาสี่ประการหลังจะเป็นเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากาเยสยูเลียนทิมเบอร์ครับ ส่วนสามกองกลางครับจะเป็นดีเคนไรท์โทมัสปาเตจอร์จินโญ่ครับและสามประสานแดนหน้าจะเป็นบูคาโยซาก้าไคฮาแวตแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ครับ ส่วนการคาดการณ์ในวันนี้ครับ คิดว่าเกมนี้ครับแมนซิตี้และอาร์เซนอลครับมีตัวผู้เล่นที่ไม่ต่างกันมากครับ ฝั่งแมนซิตี้ผู้เล่นตัวหลักฟิตเกือบทุกตำแหน่งแทบไม่มีปัญหาใดๆเลยครับส่วนอาร์เซนอลผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับเป็นข้อเสียเปรียบของพวกเขา ร่วมกับการที่ต้องออกไปเยือนเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยครับ แม้ว่าสถิติที่ผ่านมาจะไม่หนีกันมากครับแต่ความพร้อมของอาร์เซนอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบวกกับฟอร์มการเล่นของจ่าฝูงที่แข็งแกร่งมากๆครับ จึงเป็นการยากครับที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะเก็บสามแต้มออกไปได้ในวันนี้ครับ ส่วนการคาดการณ์ในวันนี้ครับคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ